งานลอยกระทงจุฬาภรณ์เชียงรายครับ มาถึง เจองานพอดี แต่นี้บางทีเขาเรียกว่า ตั้งโคมนะ อ๋อ อ๋อ มาถึงแล้ว <laughs>
แขนคนเดียวค่ะ
อันนี้สาวเหนือครับ สาวเหนือ
แขนคนเดียวค่ะ คนสวย เฮ้ย คนสวยนะ คนสวย คุณไปเอาทะเล หนูอยากไปเอาทะเล
มีร้องเพลงครับ
ขอบฉัน
บรรยากาศครับ เดี๋ยวดูเนี่ย มีคอนเสิร์ต มีคอนเสิร์ตนะครับ หลากหลายวงด้วยนะ หน้าเวทีครับ
ไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอท่ามกลางคนทั้งเมืองอีกเป็นล้าน โดยไม่ต้องตามหาใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ เป็นอีกคน ในเมืองแห่งความเหงาใจ ที่ไม่เคยมีตัวตน จนเธอเข้ามาครอบครองหัวใจ เหมือนว่าห้องของฉันกลับเปลี่ยนสีไป มันสวยงามเกินกว่าจะพบได้ที่ใด ไม่เหงาอีกต่อไป แค่วันนี้ฉันมีเธอ เธออยู่ตรงนั้น ข้างฉัน คนทั้งเมืองอีกพันล้าน โดยไม่ต้องตามหาใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน ยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอท่ามกลางคนทั้งเมืองอีกพันล้าน โดยไม่ต้องตามหากัน เธอกอดเธอไว้ อยู่ท่ามกลางคนที่มีอยู่เป็นล้าน แต่ทำให้หัวใจฉันนั้นกลับอ้างว้าง เหมือนว่ารอบตัวที่มันวุ่นวายกำลังค่อยๆหายไป รักที่ฉันเคยพาเธอไปตรงนั้น ตอนนี้ไม่มีใคร มีเพียงแค่ตัวฉัน บรรยากาศเดิมๆ ที่เดิมๆ ทำให้ฉันคิดถึงใคร อยู่ภายในใจ อยู่ในใจ ยังจดจำทุกเรื่องราว ภาพนั้นยังคงเป็นเธอ ที่ฉันคงไม่ได้เจอในนิทานอีกแล้ว อยู่ในฉากเดิมๆ ที่เดิมๆ วนแบบนี้ทุกครั้งไป อยู่ภายในใจ แค่ในใจยังไม่ลืมภาพอดีต รักนั้นที่เราเคยผ่าน รักนี้ที่ไม่มีทางทำให้ดีกว่านี้ โอ้ เธอ เมื่อฉันเผลอออกไป ขอเสียงให้สลัมบอยดังๆ หน่อยเร็ว ได้ตัดสินใจพูดคำว่ารัก และฉันไม่รู้ตัว ได้แต่ยอมรับมัน แต่คำบางคำซ่อนไว้หัวใจฉัน
กล้องส่องดวงจันทร์ฮะ โอ้โห มีกล้องส่องไหม อ๋อ
ลองดู ลองดู เห็นไหม
ถ้าครูมองอย่างนี้เห็นไหม
เห็นครับ แต่ว่าต้องตั้งกล้อง
ดีๆ
ตั้งให้ครับ
อ๋อ
ประมาณนี้ครับ
โอ้ สวย สวย อ๋อ ดีมากเลย <laughs> โอ้ย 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 โอ้ย
ลองดู
ส่องดวงจันทร์ครับ แล้วก็นี้ส่องดาวเสาร์
รักมันปักรักที่ว่ายข้ามมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดี บ้านน้องอยู่ฝั่งขนน บ้านพี่อยู่ฝั่งธน แม้ว่าน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที มารักกันรัก
ขอป๋าเมียครับ
ป๋าเมียมา
ไม่เหนื่อยเหรอ โอ้ โอ้ ไม่หมดแรงแล้ว นี่
เพลงนี้ก็เป็นเพลงสุดท้ายแล้ว ขอให้ทุกคนสนุกกันให้เต็มที่นะคะ
อะไรนะ เตือนแล้ว เตือนแล้ว จบแล้ว จบแล้ว